แล้วหิวแล้วค่อยกิน หากินเจ นก อี้ก็ได้ภารกิจลงเอง วิ่ง อ่ะ
Nope. Nope. Nope.
มึงเก่ง
โอเค
Nope.
คนที่สองคนนะไม่บอก
Nope.
หาที่เลยครับ มึงก็วิ่งมานี่ดี วิ่งวิ่งวิ่งมานี่ดิ วิ่งมานี่ดี วิ่งมาไหนวะหน่อย หลอกกู ดักมีคนดัก ไอ้โดเขาบอกมีคนดักไอ้เหี้ยนี่
อยู่ไหนวะ
มันอยู่พุ่มไม้เนี่ย
มาแล้ว
ซ้ำดิซ้ำดิซ้ำดิ
ไม่เห็นวะ
ตัวเดิมตัวเดิมรีบไปดักจำ
ไม่เคยยิงวะ แจ็คมันก็วิ่งไปหามึงเนาะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ลูกขอ
นะเหมือนมึงเหวออะ
เฉียดเดียลิง
ตายไปยัง
หมดแล้ว
เมื่อกี้แม่งมันวิ่งมายิงกู
ไอ้วะทำไมแม่งไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขาสักทีวะไอ้เหี้ย
มันไม่ลอยวะ
ตรงนี้มีคูณหก
เอาเลย ไม่ใช้ ใช้แค่สายตา
ถ้าจะมินิมันจะดีมากเลย เจมไม่ต้องถือไอ้นะ ไอโบแอคชั่นจะดีมากเลย มีใครมีปะสไนโบแอคชั่น อยากซื้ออัน M24
เฮ้ยตรงเพื่อนมีสโมกด้วย ถามจริง มีคนไหมนะ
อยู่ PUBG King
ฮะ
ราชา PUBG ที่โดนยิงราชา PUBG ไปแล้ว
อะไรวะ
พี่มันเขียน ชื่อมัน
ราชาพับจีเลย
พับจีคิง นั่น ที่เดิมที่เดิม
เฮ้ย
ที่ตรงไหนกันเนี่ย
นี่ตะบอสตรงกูอะ
มันยังไม่ใช่ มาออกมาแล้วเอ้ย เฮ้ยวันหนึ่งวันหนึ่งเร็วๆอย่าโอ้ยรุดของ เออไม่ใช่
早く安全地帯に行こう。
คนคน
เฮ้ยคนจริงคนจริง อ๋อ
อะไรของมันวะ
ยิงไม่ได้
วันเฮ็ดวันเฮ็ด
ต้องไปซื้อ
อุ้ยแม่งโยกหัวพอดี
แม่สองพัน แม่มาสองมือ เดียวเลยเป็น เดียว ใจต้องร่องสิ
เปิดตรงไหนวะเอ้ยนั่นไง เห็นไหมแจ็คเดินเดินเลย เพื่อนโดนตรงไหนวะ เฮ้ย แจ็คด้านนอกด้านนอกมีตัวหนึ่ง
ยิงคนไหนกันมาตาย สีเอียวหาเอียวไม่นอกของ ถูกผมมาสู้ แหม
เฮ้ยเต็มเลยเห็นไหม
นั่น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  โอ้ยยิงไม่ได้เลยวะ
โอ้ยยิงติดระเบิด เข้าบ้านนี่แหละเพื่อน โดนหนึ่งเม็ดเดี๋ยวตรง
ลมเฉย
นะ มันอยู่ตรงเพื่อนอ่ะ
ๆตรงอ้ามตรงอ้าม ลงลงลงไปแล้ว อยู่ล่างแนน
เอ๊ะยัง
อยู่ล่างแนนเลย
มีรถมีสกิน
นะ
ด้านหลังมีรถมีสกิน
เฮ้ย โหฟังมันบักว่า เห็นไหม ไปไหนวะลงน้ำเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออนั่นนั่นเห็นแล้ว
โดนโดนตูด แตก เขาวงเขาวง
เฮ้ยแจ็คแจ็ค
ไปดูนั่นน่ะ ขวา
ซ้ำไหม
นะ
เฮ้ยในบ้านในบ้านในบ้าน
ดูดูในบ้านในบ้าน
แจ็คหลังหลัง
กินของขี้เอี้ยว กินแห้ง
แตกหมด
เออ
คุณภาพ
ด้านหลังด้านหลังเคลียร์อยู่
เอาเพื่อนดูอะไรอ่ะ
เหลือ วงเหรอวะ
ทานไป
เวลาที่หนึ่งอะ
ดีนะว่าเล่นไม่เก่งก็พี่แล้ว เก็บ
พ่ออยู่กลางดง
เฮ้ย เฉียว ตอนนั้นรถมันกระโดดได้ไงวะ
อืม นี่เราที่เด่นได้เด่นได้
เฮ้ยแจ็ค น็อก
ตายเลยมันตายเลยเหลือก็หนึ่งเหลือหนึ่ง
นี่ไงกระโดดมา ลองมันอยู่ในบ้าน เราเล่นหลังคาไหมเราเล่นหลังคา
เราเลยตรงนี้ได้ได้อยู่
มีไหม
เล่นหลังคา
ลองให้มันเผยตำแหน่งก่อน เอาไว้ซุ่มสี่ของสัตว์
1 3 4 1 2 1 3 8
ระวังงูด้านหลัง
แม่งโคตรใหญ่เฮีย
นี่ไงแถวนี่ไง ริมผา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ก้อนหินก้อนหินขวาสุดเลยจ้ะ
บอกแล้ว เออมันสไนด์มันสไนด์มันสู่มันสู่
ใช่ใช่
แต่งอก แต่งอกบอก ที่ทำแดง
แจ็คอย่าล่มนะ
โดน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 
บริเวณเรา
โดนเฮ้ยมันสไนด์มันสไนด์สวย
ตอนนี้ที่โล
เราไม่มีเมาส์อ่ะ